วันนี้เวลา 7:33 นาทีศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารสงวนเสริมศรีมหาวิทยาลัยพะเยาอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานและหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเป็นวันที่2เพื่อพระราชทานความช่วยเหลือทางการแพทย์และการสาธารณสุขแก่ประชาชนรวมทั้งสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดในพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นวันที่2ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขจำนวน2ตัว จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โรงพยาบาลสัตว์ที่พิมานและสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันสุนัขและเย็บแผลให้สุนัขที่โดนกัดเพื่อรักษาแผลให้หายเร็วขึ้นรวมจำนวน6ตัวภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ที่ติดตั้งอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงโดยทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขตลอดระยะเวลาการผ่าตัดด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ที่แสดงผลอัตราการเต้นของหัวใจอัตราการหายใจความดันโลหิตรวมถึงอุณหภูมิของร่างกายเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมวถือเป็นการควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ที่มากเกินความดูแลและยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลที่สุดในการลดโอกาสการแพร่เชื้อและลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์ได้อย่างยั่งยืน สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในวันนี้ยังได้บูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เช่นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาสำนักงานปศุสัตว์เขต 5 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดใกล้เคียงด่านกักกันสัตว์พะเยาและมณฑลทหารบกที่ 34 ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าสุนัขและแมวจำนวน 24 ตัวและผ่าตัดทำหมันจำนวน 90 ตัว โดยที่ผ่านมาสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพะเยาร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 71 แห่งได้ขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานในพื้นที่อย่างต่อเนื่องคาดว่าในปี 2566 จะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดพะเยานำร่องเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 10 แห่งพร้อมกับได้รับความร่วมมือจากประชาชนในท้องถิ่นที่ได้ปฏิบัติตามข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติในการเลี้ยงสุนัขและแมวอย่างเคร่งครัด โดยตลอด 2 วันของการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดพะเยามีประชาชนนำสุนัขและแมวไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวม 70 ตัวและผ่าตัดทำหมันรวม 215 ตัว ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยสุขภาพอนามัยของประชาชนในทุกพื้นที่ให้ได้รับบริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมการนี้โปรดให้ออกหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือผอ.สว.ประจำจังหวัดพะเยาบริการตรวจรักษาโรคทั่วไปบริการทันตกรรมพร้อมให้คำแนะนำในการป้องกันโรคและส่งเสริมการดูแลสุขภาพแก่ประชาชน ในวันนี้มีประชาชนเข้ารับบริการจำนวน 67 คน ส่วนมากเข้ารับบริการด้วยโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้อรองลงมาคือโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งตลอดทั้ง2วันมีประชาชนเข้ารับบริการภายในหน่วยแพทย์พระราชทานจำนวน 117 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรอาการของสุนัขชื่อส้มปล่อยพันธุ์อเมริกันพิทบูลเทอเรียเพศเมียอายุ 1 ปีที่ทรงร่วมทำการผ่าตัดทำหมัน ซึ่งการเสด็จทรงงานในพื้นที่จังหวัดพะเยาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนตลอดจนป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพของสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนให้ปลอดภัยเพิ่มศักยภาพด้านการสาธารณสุขในประเทศได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดทำหมันสัตว์เคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงได้ที่บัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-116003-1 เงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้2เท่า รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า